สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ยอดเงินบำนาญชราภาพของรายได้ขั้นต่ำ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่าไหร่ และปัจจุบัน จะได้รับเงินบำนาญ ต่อเดือนเท่าไหร่ เงินบำนาญชราภาพต่างจากเงินบำเหน็จชราภาพอย่างไร คำถามที่ผู้ประกันตนไม่ทราบไม่รู้ และเงินชราภาพประกันสังคมจะเป็นเงินบำเหน็จหรือจะเป็นเงินบำนาญชราภาพได้อย่างไร คงจะไม่งงกันต่อไปหากฟังคลิปนี้ ต้องขอทำความเข้าใจกับผู้ประกันตนที่ไม่ทราบไม่รู้เรื่องของเงินชราภาพจริงๆเงินบำนาญชราภาพต่างจากเงินบำเหน็จชราภาพเงินก้อนตรงที่เงินบำนาญชราภาพเป็นเงินจากสำนักงานประกันสังคม หรือเป็นเงินสมทบของผู้ประกันตนที่ส่งสะสมทุกๆเดือนที่ฝ่ายบุคคลได้นำส่งได้หักเป็นเงินนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมนั่นเอง และยังมีเงินสมทบจากทางบริษัทอีกหนึ่งส่วนสมทบเพิ่มให้กับผู้ประกันตนทุกๆเดือนเช่นกัน ซึ่งหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน180งวด ผู้ประกันตนจะ ได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกๆเดือนตลอดชีวิต และหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบน้อยกว่า180งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนทั้งหมด จากเงินสะสมของผู้ประกันตนเอง ทั้งหมดและบวกเงินสมทบของผู้ประกันตน ที่บริษัทสมทบให้อีกหนึ่งส่วน รวมกับเงิน สมทบของทางรัฐบาลอีกหนึ่งส่วน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ประกันตนจะต้องเริ่มนะครับนำส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไปนะครับ ผู้ประกันตน ที่ได้รับเงินชราภาพจะเป็นได้ทั้งผู้ประกันตนมาตรา 33 และเป็นได้ทั้งผู้ประกันตนมาตรา 39 กันนะครับ ซึ่งเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 เริ่มต้นที่เดือนละ 960 บาทต่อเดือน หากผู้ประกันตนมาตรา 39 มีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย เท่ากับ 4,800 บาท หรือส่งเงินสมทบเกิน 5 ปี และเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนมาตรา 33 หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 งวดสุดท้าย เท่ากับเดือนละ 8,000 บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเริ่มต้นที่ 20% เท่ากับ 1,600 บาทต่อเดือน หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเท่ากับ 9,000 บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเริ่มต้นที่ 20% เท่ากับ 1,800 บาทต่อเดือนตลอดชีวิต เป็นเงินบำนาญเริ่มต้น ที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ 180 งวด หากปัจจุบันผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ.
2541 เป็นต้นมา ส่งเงินสมทบตลอดต่อเนื่องจะมีเงินในระบบประกันสังคมเท่ากับ 288 งวด หากผู้ประกันตนมาตรา 33 มีเงินเดือนเฉลี่ยปัจจุบัน 8,000 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับเดือนละ 2,680 บาทตลอดชีวิต และถ้าหากผู้ประกันตนมาตรา 33 ปัจจุบันมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย เท่ากับ 9,000 บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพปัจจุบันต่อเดือนเท่ากับ 3,015 บาทต่อเดือนตลอดชีวิต หวังว่าฟังคลิปนี้คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ไม่ทราบไม่รู้จริงๆ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้แล้วก็หวังว่า ท่านผู้ชมท่านฟังจะให้กำลังใจด้วยการกด1ไลค์กด1แชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ให้กับช่องคุยสาระ นะครับคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ